เอ๊ะยังไง อั้มพัชราภา อัลฟอลโล่ไอจี ไฮโซพก มีเรื่องให้ชาวเน็ตต้องตามเผือกกันอีกแล้วล่ะค่ะ เหตุเพราะช่วงนี้ชักจะมีกลิ่นไม่ค่อยดีของคู่นางเอกสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อ และหวานใจอย่างหนุ่มไฮโซพกประธานวงพรประภา ขึ้นมาตะหงิดตะหงิดหลังก่อนหน้านี้มีภาพสวีทไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งเที่ยวทะเลเรียกว่าตัวติดกันตลอด แต่พักหลังๆมานี้กลับห่างๆกันยังไงชอบกล โดยมีคนตาดีแอบสังเกตว่าไฮโซพกไปร่วมงานปาร์ตี้แต่งงาน ซึ่งมีครอบครัวและเพื่อนสนิทไปด้วยมากมาย แต่กลับไร้เงาสาวอั้มไปร่วมงานด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อไปส่องในอินสตาแกรมของอั้มก็พบว่ารายชื่อของบุคคลที่อั้มติดตามไม่มีชื่อของไฮโซพกแล้ว แต่เมื่อไปส่องที่อินสตาแกรมของไฮโซพกนั้น ยังพบว่าหนุ่มพกนั้นยังติดตามอินสตาแกรมของสาวอั้มอยู่ ซึ่งงานนี้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าคู่นี้อาจจะงอนๆกันอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่ารอฟังจากสาวอั้มอีกทีแล้วกันนะคะ งานนี้ เอฟ ซี อั้มพกคงได้แต่ภาวนาขอให้เรื่องนี้แค่เป็นเรื่องงอนกันเท่านั้น เพราะใครๆก็อยากเห็นอั้มเข้าประตูวิวาห์สักที ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืม พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ